ปีใหม่ผ่านมาแล้ว เขารู้สึกกับเราอย่างไรอ่ะวันนี้นะคะเรามาอัปเดตความรู้สึกของคนในใจของทุกคนกันนะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับลูกๆ เขาคิดอะไรอยู่กับลูกๆนะคะ คลิปนี้ขอเป็นคนคุยนะคะ แล้วก็แฟนนะคะ เอาละเดี๋ยวอาจารย์แม่จะมา random นะคะ มาดูว่า ปีใหม่แล้วเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับเรามาอัปเดตความรู้สึกเขาคนนั้นที่อยู่ในใจลูกๆกันเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิป random นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไพ่อยากสื่ออยากส่งพลังงานดีๆออกไปหาทุกคนแน่นอนเลยนะคะ วันนี้คลิปนี้ถ้าขึ้นหน้าฟีดของใครแม่มองว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะลูกๆกดรับพลังงานดีๆกันเลยนะคะ เรามาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับเรานะคะ มาอัปเดตความรู้สึกกัน เป็นไพ่ที่ดีเลยนะ ใบแรกก็ดีเลย นะคะ ไพ่บอกว่า นะคะเขาเนี่ย เหมือน อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะติดต่อมาหาลูกๆนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาได้รับอิสระทางความคิดและทางความรู้สึกนะคะ อยากติดต่อ อยากส่งข่าวสารความรู้สึกดีๆมาให้ลูกๆนะคะ ใครที่เป็นคนคุยนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ เหมือนเขาอยากจะมาหาเราหรือต้องการนะคะ ขยับนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ของลูกๆไปด้วยกัน แล้วใครที่มีปัญหาก็บอกว่าเขาอยากจะไปต่อกับลูกๆนะอ๋อมาดูใต้สำรับสี ใต้สำรับบอกว่าตอนนี้เขาอาจจะมีเรื่องของภาระ อาจจะมีเรื่องของหน้าที่การงาน มาดูซิขอสรุป1ใบ เนาะ แล้วไงต่อ คิดยังไงต่อนะคะ โอ้โห พลังงานดีมากเลยค่ะลูกๆ กดแชร์ กดรับคำทำนายเลย เขาอยากสร้างครอบครัวกับลูกๆนะคะเนี่ย ดูสิ ไพ่สรุปคือ เขาอยากสร้างครอบครัว เขาอยากอยู่กับลูกๆนะคะ อยากใช้ชีวิตครอบครัวกับลูกๆ ตอนนี้เขานะคะ มีลูกๆอยู่ในอนาคตของเขาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครที่ห่างกันหรือยังไงก็แล้วแต่นะคะ มีปัญหากันหรือยังไงใดๆก็แล้วแต่เขาต้องการติดต่อมาหาลูกๆ ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ ต้องการก้าวไปต่อกับลูกๆค่ะ กดรับคำทำนายเลยดีใจด้วยนะคะ รับดูดวงส่วนตัวจ้าลูกๆ สวัสดีค่ะ